หนึ่ง ใช่ไหมเสียค่าจ้างทนายไปแล้วก็สองก็คือถ้าคุณแพ้เนี่ยคุณก็เสียค่าแพ้อีก <laughs> คุณก็เสียตรงนั้นอีกมันจะเสียหลายต่อนะ ใช่เขาขอเจรจาเนี่ยที่เขาพูดนะเอฟนันทนันที่เขาพูดเนี่ยเขาก็ต้องการให้คุยกันคือเขาไม่อยากให้เสียตังค์ เขาไม่ได้มีอะไรเลย ใช่ไหมล่ะ ที่เขาพูดก็คือเขาไม่อยากให้เสียตังค์เยอะเขาพูดอย่างนี้ นะ ไม่เห็นความหวังดีของยายเลยหรือไงนะครับเขาไม่อยากให้เสียตังค์เขาบอกให้จ่ายเข้ามาเขายื่นข้อเสนอให้ด้วยซ้ำนะจบได้จบอ่ะเขาพูดอย่างนี้เขาไม่อยากให้เสียตังค์ต่อไปถ้าคุณสู้คุณก็เสียตังค์ต่อไป อาจจะเสียหลายต่อด้วย สวัสดีครับป้าจิ๊บนะครับ อยากจะเสียคือจะอาจจะเสียหลายต่อด้วย คุณพีเคนะครับสวัสดีครับผม นะ มันจะต้องเสียหลายต่อเพราะอะไรก็คุณต้องจ้าง เข้ามาอีกถูกไหมล่ะแล้วก็เสียค่าลงค่ารถเผลอๆถ้าแพ้เนี่ยเสียค่าแพ้อีก มันจะไม่เสียเยอะเหรอถามหน่อยนะครับถ้าก็จบที่เจรจาได้จบเลย ถ้าพูดนะเอาพูดตามหลักนะถ้าจบได้ตรงนี้จบได้เลยก็คือแค่เสียแค่ตรงนี้อย่างเดียว ยังไงก็ต้องเสีย ใช่ไหมมันจะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไงมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็แล้วแต่นะ แต่ที่เขาเปิดทางให้โจทก์เขาเปิดทางให้ก็ถือว่าเขาอะลุ่มอล่วยแล้ว ไม่อยากให้เสียเงินเขาก็เข้าใจอยู่ แต่เขาไม่ให้เขาบอกว่าจ้างไปแล้วทำยังไงได้เขาว่างั้น <laughs> เอ้ามันเสียไปแล้วไง แล้วถ้าสู้ไปถ้ามันเสียเพิ่มอีกอะ มันก็จะเสียเพิ่มนะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน FC นะครับ นางไม่จ่ายอ่ะใช่ไหมไม่จ่ายไม่ได้ดิถ้าศาลสั่งก็ต้องจ่ายแหละนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่จ่าย ถ้าคำสั่งศาลก็ต้องจ่าย ก็ไม่รู้แหละนะครับก็เขาบอกว่าทางนี้ก็ส่งให้ยายไปเป็นตัวแทนเขาไงทางจกนาเนี่ยส่งให้ยายเป็นตัวแทนไปเจรจา แกก็เจรจาด้วยความอารมณ์อร่วยนะเจรจาด้วยความอารมณ์อร่วย ว่าให้จบในชั้นนี้ซะนะครับไม่อยากจะให้ไปเพราะกลัวเสียเงินเขาก็พูดแค่นี้ ตอนแรกนะตั้งแต่อยู่ที่สภ.น่ะน่าจะเคลียร์กันได้แต่ตอนนั้นแล้ว เคลียร์กันได้ต่อตอนนู้นแหละ เขาก็จบเขาก็พูดอย่างนี้แล้วไปโต้เถียงไปโต้เถียงมามันเป็นผลดีไหมถามแค่นี้นะครับ สวัสดีใจสั่งมาด้วยนะครับ คุณนันทนานะครับคุณนูรักนะครับสวัสดีครับผม นะ คือถ้าจบตอนนั้นน่ะ มันไม่มีปัญหาแต่เนี้ยคุณเข้ามา ที่ไกล่เกลี่ยที่ศาลไทฟงแล้ว พอเข้าห้องไกล่เกลี่ยถ้าคุณไม่ยอมอีก เอาแล้วคราวนี้เข้าสู่กระบวนการแล้ว เข้าสู่กระบวนการคราวนี้ถอยไม่ได้แล้วนะถ้าเข้าสู่ตรงนี้แล้วคุณต้องสู้ไปเรื่อยๆแหละโอ้แล้วมันเสียเงินไหมล่ะ <laughs> เสียเงิน คดีนี้ก็ว่าไปคดีอื่นก็มาอีก FC โอ้โหนะครับ เยอะนะครับ เยอะแอดบอกได้เลย มันแก้ยากแล้วล่ะ ขายนะขายไร่เลยพี่แดงใช่ครับโอ้แต่ละดอกนี่เยอะๆทั้งนั้น พูดง่ายๆนะ วิมานอาจจะไม่เสร็จอะบอกตรงๆนะครับ อาจจะทำไว้แค่นั้นก็พักไปก่อน <laughs> จริงๆใจจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะให้มันเสร็จเลยนะ เพราะอะไรเขาต้องการออกจากตรงนี้ไปเลย เอาจริงๆ ตรงนี้มันอยู่ลำบากแล้วล่ะแอดบอกได้เลยนะอยู่ยากตรงเนี้ย เขาอาจจะเสร็จตรงนี้แล้วก็ไปอยู่เลยย้ายไปก็ยาวๆเลย ที่นู่นไม่มีใครรู้เห็นด้วยทำอะไรก็ไม่มีใครรู้เห็นด้วยเพราะว่า มันเป็นส่วนตัวนะ มันจบไปแล้วแต่คราวนี้มันไม่เสร็จไง เขาเป็นคนสร้างเองนะท่านั้นอย่าไปโทษใครไม่ได้หรอกเขาเป็นคนสร้างเองสวัสดีคุณลำเจียบด้วยนะ เขาเป็นคนสร้างเองเรื่องนี้นะ สร้างทุกเรื่องเขาเป็นคนสร้างถ้าเขาไม่สร้างเนี่ยมันจะมาได้ไงอยู่ๆจะมายัดเยียดให้เหรอ มันน้อยมันไม่มีหรอก เขาสร้างประเด็นทั้งสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็นขึ้นมาแล้ว พอมันมีปัญหามีประเด็นก็จะไปขอร้องให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วย คิดว่าเขาจะช่วยไหมนะ ก็ดูเอาคิดว่าเขาจะช่วยไหม มันไม่ดีจริงหรอกแบบนี้แอดพูดได้เลยไม่ดีจริงหรอก ถึงจะมีเงินอยู่ถึงจะมีเงินอยู่แต่ความสุขมันหาไม่ได้เลยนะ บอกได้เลยความสุขนั้นหาไม่ได้แน่นอน มันจะโมโหกันว่างั้นเถอะโอ้โห นี่แหละ ก็อยากจะถามเขาเหมือนกันใน FC ว่า ธรรมะคืออะไร นะ <laughs> ตอบได้หรือเปล่า <laughs> นะ เขาต้องพูดแบบนี้ซะแล้วนะครับ มันแย่นะครับ FC บอกได้เลยว่าเขาสร้างปัญหาสร้างประเด็นขึ้นมาเอง ไม่รู้เหมือนกันจะเหลือไหมล่ะ ที่ตรงนี้ก็ยึดไปหมดแล้ว คืนสู่ภาครัฐไปแล้ว โดนยึดหมดแล้ว เห็นไหม จะมีอะไรเหลือ เหลือก็ที่ของตายายนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้อีกตรงนั้นน่ะ ถูกก็เหลือตรงนั้นแหละ แต่ตรงนั้นก็ขายไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ทำอะไรไม่ได้ ขายได้ตรงนู้นเลย ตรงที่สร้างวิมานนั่นแหละ นั่นแหละได้เลยตรงนั้น เอามาสู้ได้ แล้วยังมีประเด็นอีกนะใจสั่งมา ประเด็นอะไร เขาจะไปทำศัลยกรรม <laughs> นะครับ FC เงินไม่มีจะไปทำศัลยกรรมอีกอุตายแล้วนะครับ มันต้องโมใหม่หมดเลยนะน่ะ แกต้องไปโมใหม่หมดเลย มันต้องเสียเงินเยอะอ่ะ เอาพูดง่ายๆอ่ะนะ ใช่ครับผม แอดยังงงเขาเลยอะไรวะ อยู่อย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ก็ อยู่ไปใช้ คือหนึ่งเราจะต้องไปสร้างปัญหาเรื่องอื่นใช่ไหม อันนี้เขา เอาปัญหามาใส่ตัวเองหมด นะ แล้วจะอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ มันก็ไม่ใช่ไง <laughs> ทำนมเหรอ ไม่รู้ ไม่ทำหน้าสิ เขาบอกอย่าไปทำตาเนี่ยนะ ทำหน้า ทำตา ทำ หลายๆอย่าง เขาบอกเขาไม่เหมือนครอบครัวเขาว่างั้น สวัสดียามเย็นคุณมนตรีนะครับ ใช่ไหม เขาไม่เหมือนใครเขาว่างั้น เขาเอาพับนักนะ หน้าตาน่ะมันไม่ได้บอกให้ไอ เป็นหน้าต่างของใจหรอกนะ เพราะว่า ถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆอ่ะก็ต้องมีคนมาสนใจเขาอยู่ดี ถูกไหม แต่อย่างเงี้ยมันจบแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้ว เขาถึงต้องไปโมไง <laughs> ไปโมใหม่นะครับ นั่นแหละนะเขาต้องไปตีทำใหม่หมดแหละ คุณประสงค์นะครับ แนะนำให้ไปเกิดเลยเหรอ โอ้โฮ คงยากแล้วมั้งนะครับ นะ โอ้ คนเรามันต้องสร้าง 1 จิตใจต้องดีก่อน FC ถึงหน้าตาจะดีนะครับ <chuckles> จิตใจมันต้องดีก่อน ถ้าคนเราเนี่ยไปเกิดใหม่อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะ อาจจะผิดหวังก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างด้วยจิตใจขึ้นมาก่อน คนเราจะดีไม่ดีต้อง 1 จิตใจด้วยนะครับ จิตใจแล้วก็ ทำบุญใส่บาตรทำบุญนะครับ นั่นแหละ ถึงจะได้สมหวังนะครับ ถึงจะได้สมหวัง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีทางหรอก FC แอดบอกได้เลย ไม่มีทาง ที่จะสมหวังนะครับ เรื่องนี้ แล้วมันเรื่องการทำศัลยกรรมเนี่ย มันต้องใช้เงินเยอะ คุณบุญยืนนะครับ สวัสดีครับผม ทนเสียง ทนเสียงมันไม่ได้เหรอ เออ แต่เขาก็พยายามเรียกร้องความสนใจอยู่นะครับ คุณบุญยืนนะครับ เรียกร้องความสนใจอยู่ เออ แต่ว่าอย่างว่าแหละนะครับ FC เออ เอาหน้าดาราไปใส่เหรอ เอาหน้าดาราไปใส่ใช่ไหม สวัสดีครับผมรัศมีนะครับบิ๊กบูมนะครับ สวัสดีครับ ใช่ครับผม ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละใจสั่งมานะครับ ต้องเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นนะ มีทางเดียวคือตายเลยเหรอ <laughs> มันก็จะโหดร้ายไปหรือเปล่านะครับ มันคือพูดง่ายๆตายไปจะได้เกิดเลยเหรอ มันไม่มีทางหรอกนะครับ ไม่มีทางจะได้เกิดเลยหรอก เออ ต้องไปชดใช้กรรมอีกบานตะไทเลยนะ เออ อาจจะไปเกิดใหม่ที่มันแย่กว่าเดิมอะนะ อันนี้แหละตายเลยคราวนี้จบข่าวเลย เออ เหรอ มันโมได้ไง ถ้าเขามีตัง ถ้าเขามีตังพูดง่ายๆนะ ถ้าเขามีตังชาตินี้นะ เขาก็ไปโมได้ ฮะ ก็เหมือนทนายดังเห็นไหม เขามีตังเขาก็ไปโมกันเห็นไหม เออ ไปโมหน้าใหม่นู่นเนี่ยหล่อขึ้นกว่าเดิมนู่นนั่นอ่ะ แต่ไม่ได้ใช้อะไรเลยงานนี้นะครับ วิทยานะครับ สวัสดีครับผม ใช่ไหม คือจะทำอะไรไม่ได้หรอก เราต้องดูนะครับว่าเราเนี่ยเกิดมามันอภัพหรืออะไรยังไงนะครับ มันไม่เกี่ยวกับหน้าตาเลย FC มันเกี่ยวกับพฤติกรรมการกระทำนะครับ คนเราหน้าตาไม่ดีแต่เขาเป็นคนดี นิสัยดี เป็นคนดี จิตใจดีงามอย่างเงี้ย มันก็จะดีออกมา ภายข้างนอกออกมานะ ก็จะดี แล้วคนเขาก็สนใจ เพราะอะไร เขาเป็นคนดีอ่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องหน้าตามากหรอกนะครับ มันโหด <laughs> นะ ใช่ ถ้าไม่ดีเนี่ย FC เนี่ยชาติหน้าจะดีเหรอ ถามหน่อยนะครับ ถูกไหม ถ้าไม่ดีเนี่ย ชาติหน้าจะดีไหม ถามหน่อย มันก็ไม่ดีอยู่ดี ถ้าคุณชาตินี้คุณทำไม่ดีเนี่ย คุณจะไปเกิดใหม่ คุณจะสวยงาม คุณจะเป็นนางฟ้า คุณจะเป็นเทพบุตรเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ ใช่ไหม คน ใช่ไหม นั่นน่ะสินะครับ ไม่หรอก มันขึ้นอยู่กับนะ คุณมนตรี มันขึ้นอยู่นะ เอาพูดง่ายๆ มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกระทำอุปนิสัย ถูกไหมล่ะ ถ้าเรามีมิตรไมตรีต่อคนอื่น มีความช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นน่ะ เป็นคนดีในสังคม เป็นคนดีในหมู่บ้านเนี้ย ไปไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือ ไปไหนที่มีคนคบค้าสมาคม แค่นี้มันก็ไม่ขาดแล้ว เอาจริงๆ คุณสิริกุลนะครับ สวัสดีครับผม ผูกโบเหรอ เขาเครียดอยู่ตลอดเวลาไหม ใจสั่งมา เขาเครียด <laughs> เขาเครียด เขาเครียดอยู่ตลอดเวลา คนเราอย่าไปเครียด แล้วก็อย่าไปทำอะไรให้มัน คือจิตใจมันต้องว่างเปล่า จิตใจมันต้องดีงามไง เดี๋ยวมันก็จะสวยจะหล่อขึ้นมาเองนะ ในเมื่อจิตใจดีอ่ะ สบายไป 8 อย่าง แอดบอกได้เลย งานนี้นะครับ